หนึ่งเพื่อให้มันเข้าทรงนะคะ เตจะใช้เป็นเครื่องม้วนเซรามิกนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผมมันงอตรงปลายได้ ถ้าเป็นเครื่องม้วนทั่วไปที่แบบ Babyliss แบบเลอชาชาอย่างเงี้ยม้วนไม่ได้นะ มันจะเป็นเครื่องม้วนเฉพาะของเขา เตใช้ในการหนีบโคนจากโคนลงมาเลยนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องหนีบเลยนะ หนีบตั้งแต่ยกโคนลงมาไล่ลงมาแล้วต้องถึงงุ้มปลาย เคสอย่างนี้เตจะหนีบเอง เพราะว่าต้องใช้ความชำนาญในการหนีบพอสมควรค่ะหลังจากนั้นลงน้ำยาโกรกค่ะ เหมือนเรายืดโคนดัดปลายเลยนะคะ แต่ลงน้ำยาเป็นตัวเดียวนะ เสร็จแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จะมีความเป็น volume นะคะ สังเกตว่าเขาจะงอจากด้านบนลงมาด้านล่างเลย จะไม่ได้แบบตรงแนวทื่อจนเกินไป แล้วก็ตรงปลายเนี่ยไม่ได้งอจนแบบเป็นตัวซีขดๆนะคะ จะมีความเป็นธรรมชาติ เหมือนเราไดปลายงุ้มค่ะ
เรื่องของผม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของผม รายการที่จะพาคุณไปรู้เรื่องเกี่ยวกับเส้นผมที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะ หลายคนถามเตเข้ามาว่า ยืดผมกับยืด volume ต่างกันยังไงนะคะ ก็มีหลายๆร้านหลายๆคลิปที่ส่งมาให้เตดูว่าแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ บางคนเนี่ยเข้าใจว่ายืด volume เนี่ยคือการแบบยืดโคนดัดปลาย บางคนก็เข้าใจว่าเป็นการยืดยกโคนทำให้โคนผมมันพอง บางคนก็เข้าใจว่ายืด volume เนี่ยคือเป็นการยืดแบบแค่แบบให้ผมมันสลบนะคะ เดี๋ยวนี้จะมีคำตอบให้ดูว่ายืด volume ที่แท้จริงอ่ะเป็นแบบไหนทำไมก็ถึงเรียกว่ายืด volume นะคะ เดี๋ยวไปดูผลงานของเตกันก่อนว่า คนที่ลักษณะผมแบบไหนที่เหมาะกับการยืด volume นะคะ เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปว่าผมแบบไหนถึงจะเหมาะเนาะ แต่อันนี้ตัวอย่างที่เตจะให้ดูเนี่ยจะเป็นผมที่แบบหยักโศกเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูผลงานกันก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้ไปพร้อมกันนะ ผมลูกค้านะคะจะมีลักษณะแบบจิกหยักโศกตั้งแต่ด้านบนลงด้านล่างเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นผมที่แบบตอนแห้งอ่ะมันจะฟู มันไม่เป็นทรง แต่ตอนเปียกเราเหมือนรอนจะสวยใช่ไหม แต่ลูกค้าว่าลูกค้าเบื่อแล้วอยากให้แบบมันเป็นระเบียบเรียบร้อยกว่านี้ เพราะว่าเวลามันแห้งเองเนี่ยมันฟูนะคะ ก็ทำการตัดออกก่อน ตัดประมาณปะบ่าเลยนะคะ ตัดแต่งทรงให้เรียบร้อย แต่จริงๆแอบเสียดายรอนรอนสวยนะคะ จากนั้นน้ำยาเนี่ยเตลงเป็นน้ำยาตัวเดียวเลย คือผมแข็งสำหรับผมแข็งแรงนะ เพราะว่าผมลูกค้าเป็นผมแบบ original เลย ไม่เคยทำสีทำอะไรมาเลย แต่ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนะคือสีมันซีดจากการลงน้ำยานะคะ อันนี้ลงน้ำยาเสร็จแล้วผมจะมีความตรงทื่อเห็นไหม เตก็ทำการตัดแต่งทรงเพิ่มนิดนึง เพื่อให้มันเข้าทรงนะคะ เตจะใช้เป็นเครื่องม้วนเซรามิกนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผมมันงอตรงปลายได้ ถ้าเป็นเครื่องม้วนทั่วไปที่แบบ Babyliss แบบเลอชาชาอย่างเงี้ยม้วนไม่ได้นะ มันจะเป็นเครื่องม้วนเฉพาะของเขา เตใช้ในการหนีบโคนจากโคนลงมาเลยนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องหนีบเลยนะ หนีบตั้งแต่ยกโคนลงมาไล่ลงมาแล้วต้องถึงงุ้มปลาย เคสอย่างนี้เตจะหนีบเอง เพราะว่าต้องใช้ความชำนาญในการหนีบพอสมควรค่ะ หลังจากนั้นลงน้ำยาโกรกค่ะ เหมือนเรายืดโคนดัดปลายเลยนะคะ แต่ลงน้ำยาเป็นตัวเดียวนะ เสร็จแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จะมีความเป็น volume นะคะ สังเกตว่าเขาจะงอจากด้านบนลงมาด้านล่างเลย จะไม่ได้แบบตรงแนวทื่อจนเกินไป แล้วก็ตรงปลายเนี่ยไม่ได้งอจนแบบเป็นตัวซีขดๆนะคะ จะมีความเป็นธรรมชาติ เหมือนเราไดปลายงุ้มค่ะ แบบนี้ผมจะไม่กระดกนะคะ อ่า นี่คือ เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง คืออันเนี้ยเขาเรียกยืด volume volume คือการไม่ตรงมาก แค่งอแล้วก็งุ้มนิดนึง แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดเป็นแบบโคนตรงแล้วปลายหยิกเป็นตัว S อันนั้นเขาเรียกยืดโคนดัดปลายนะคะ แต่อันไหนอันไหนอันไหนที่แบบว่าเป็นตรงๆ แต่ไม่ฟีบ อันนั้นเขาเรียกว่า relaxing หรือการยืดให้ผมสลบ แต่ปลายจะไม่งุ้ม มันจะมีหลายแบบ แต่ถ้ายืด volume เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับคนที่ผมแบบรีบรีบแบนอยู่แล้วมันตรงอยู่แล้วอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำนะ ถ้าคนที่ผมตรงอยู่แล้ว แนะนำว่าถ้าอยากให้มันเป็น volume แบบนี้ คือดัดปลายค่ะ ดัดแค่ปลายขึ้น แต่ว่าตรงตรงดัดเนี่ยอย่าให้มันหยิกมาก ถ้าเกิดหยิกมากก็จะกลายเป็นแบบเหมือนกลายเป็นตัว S ตัว C ไปเลย ถ้าอยากให้แค่ volume ก็แค่ใช้ลอนใหญ่แล้วก็ม้วนเป็นการดัดนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่เหมาะจริงๆ คือคนที่เป็นผมหยักศกแบบนั้น หรือคนที่ผมฟูแล้วไม่อยากให้มันแบบตรงแนวรีบแบนเกินไป อันนี้เหมาะมากนะคะเทคนิคนี้สามารถทำได้ที่ The House Salon ทุกสาขานะคะ ของเตที่เตทำอยู่ประจำเลยก็จะมีสาขาอารีเอกมัยและก็บางนานะคะ ตอนนี้มีสาขาน้องใหม่ค่ะ เสนานิคม ในกทมและแวกกทมปริมณฑลเนี่ยก็จะมีบางนา อารี เอกมัย เสนานิคมนะคะ และก็สาขาต่างจังหวัดคือศรีสะเกษนะคะใครอยู่โซนอีสานพวกอุบลสุรินทร์เนี่ยแวะไปได้นะคะ ที่สาขาศรีสะเกษนี่ต้องจองล่วงหน้าเลยเพราะว่าลูกค้าเยอะมากนะคะอีกต่างๆในร้านเตที่เตทำนะคะ เตก็จะกระจายไป train ให้กับพนักงานแต่ละสาขา และบางทีก็มีการเรียกมา train ด้วยกันปรึกษากันเสมอค่ะ ใครที่ได้ไปอุดหนุนแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณมากนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากเจอตัวเตให้โทรเบอร์นี้เดี๋ยวเตขึ้นให้ตามนี้นะคะ แล้วก็นัดเตล่วงหน้าด้วย เพราะว่าตอนนี้เตไม่ได้ประจำสาขาไหน เตจะวิ่งไปตามที่ลูกค้านัดล่วงหน้าเท่านั้น เตไม่ได้รับลูกค้า walk in นะคะ แต่ถ้าบอกว่าอยากทำกับเตเนี่ยเตเข้าไปดูแลให้ได้ค่ะสำหรับ อี พี นี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับช่างและลูกค้านะคะอ้อเตลืมบอกว่าถ้าเป็นกรณีนี้เวลาลูกค้าสระผมหรือกลับไปสระเองค่ะ ที่ร้านเตจะสามารถสระได้เลยวันนั้นเลยนะคะ ไม่ต้องรอ สาม วัน สี่ วันนะ แต่ระหว่างก่อนที่เราจะสระเนี่ยห้ามมัดผมแน่นนะคะ ทัดหูเบาๆได้แต่ห้ามติดกิ๊บแน่นหรือทำการหักผมแน่นๆนะคะ แต่หลังจากที่เราสระเสร็จแล้วหนึ่งรอบอะค่ะทำอะไรก็ได้ตามสบายเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ